เราก็พอแล้วนะ เดี๋ยวเราไปแยกตีไข่ขาวต่างหาก อ่าเราใช้ตัวตะกร้อตีนะ ถ้าใครซื้อเครื่องเครื่องป้ารู้ไหมเร็วสุดเราใช้เบอร์อะไร เออเบอร์สองครึ่งนะไม่ต้องไม่ต้องไปเร็วเบอร์สามเลยนะ มันเร็วเกินไป
เลย
อ่า ตีแล้วนะ ตีเป็นฟองละเอียดนะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ตีเบอร์สองครึ่งนะอ่ะให้ดูก่อนปุ้นปุ้นดูสิเป็นฟองละเอียดยัง
ยังยังมันฟองหยาบอยู่ยังไม่ละเอียด
อ่ายังหยาบอยู่นะ อย่าเพิ่งตีนะ อ่าแล้วใครสงสัยอะไรว่าหยุดตีได้ไหมป้าหยุดตีให้แล้วนะอ่าดูนะเราฟองละเอียดแล้วนะ ต่อไปทำอะไร
ใส่
อ่าปุ้นใส่ให้ป้าเลยอ่ะปุ้นใส่ให้ป้าเลย
น้ำตาล
เทลงไปเลย โอเค แล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรรู้ไหม
คุย
ขูดข้างหม้อนี่ แล้วทีนี้เราก็ตีต่ออีกครึ่งนาที หรือใครจะตีต่ออีกหนึ่งนาทีก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เสีย เอาตีแล้ว อ่ะประมาณครึ่งนาทีแล้วนะ พอแล้วนะป้าปิดแล้วนะ
เย่
โอเค